มาคุยประเด็นกันค่ะศึกคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศในตลาดซื้อขายนักเตะ เป็นคู่ชิงระหว่างลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ โอ้ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงมากนะคะยุ้ยเอาประเด็นมาจาก The Athletic นะคะ เนื่องมาจากว่าพอคุณเดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจาก The Athletic เล่นเองแบบนี้ค่ะ ผู้สื่อข่าวทั้งสายลิเวอร์พูลอย่างคุณแอนดี้โจนส์และผู้สื่อข่าวในสายนิวคาสเซิลอย่างคุณคริสวอลเนี่ย โอ้โห ปรากฏว่าก็ต่างฝ่ายต่างทำคอลัมน์ของตัวเองออกมา ยุ้ยดูนำบริบทและเอาความเชื่อมโยงที่มีมาเกี่ยวข้องกัน นอกจากนั้นเนี่ยก็มีการหาประเด็นเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในเรื่องที่น่าสนใจ เพราะว่ามีคนถามมาเยอะว่าเฮ้ยตั้งราคากันขนาดนี้เขาไม่ได้แข่งกันถูก เหมือนโบนัสซุกี้ที่เป็นในเครือ MK แตกลายมาใหม่กับตีน้อยนะคะ แต่กลายเป็นว่าไปแข่งกันแพง ทีนี้มันแข่งกันแพงเนี่ยเป็นการปั่นราคาซึ่งกันและกันหรือเปล่า เก็บจากทุกคนแล้วก็เอามารวบรวมเอาไว้ในคลิปนี้หวังว่าจะได้ประโยชน์กันเช่นเคยนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยบอกทุกคนก่อนเพราะว่ามีคนถามกันมาเหมือนกันว่า The Athletic กับ New York Times มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร โดย The Athletic เนี่ยเขาเป็นสื่อกีฬาเชิงลึกจากสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือจะโดดเด่นเรื่องของงานวิเคราะห์ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องกีฬาก็ก่อตั้งเมื่อปี 2016 จนกระทั่งในปี 2022 เนี่ยทาง New York Times ก็ได้เข้าไป take over นะคะ ก็คือว่าง่ายๆว่า The Athletic เนี่ยเป็นบริษัทลูกที่อยู่ในเครือของ New York Times นั่นเอง ส่วน The Times เนี่ยเป็นสื่อจากสหราชอาณาจักรก็ชื่อมันคล้ายๆกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะคะ ก็ถือโอกาสมาเล่าทุกคนฟังเวลาที่แบบเอ้ยดูข่าว The Athletic New York Times หรือว่า The Times นะคะเป็นอย่างไร แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นสื่อที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ในระดับสูงทั้งหมดเลยค่ะ ไปดูศึกครั้งนี้กันหน่อยค่ะ ระหว่างเอกิติเก้อิซักศึกสองหัวหอกที่เดิมพันอนาคตของลิเวอร์พูลและศรัทธาของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดค่ะอ่ะ ประเด็นทุกคนรู้ข่าวกันอยู่แล้วลิเวอร์พูลเดินเกมเร็วในตลาดนักเตะ ยืนทาบทามอูโกเอกิติเก้กองหน้าดาวรุ่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแจ้งว่าพร้อมจ่าย 120 ล้านปอนด์นะคะเพื่อคว้าอเล็กซานเดอร์อิซักจากนิวคาสเซิลซึ่งเรื่องเนี้ยมันกลายเป็นว่าคู่ขนานกันมา คือไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอะเขารับรู้อยู่แล้วว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจอูโกเอกิติเก้แต่วันนี้เนี่ยมันมีสื่อจาก Sky Sport เยอรมนีที่ออกมาบอกว่าเขาก็รู้สึกว่าทางฝั่งของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแปลกใจนิดหน่อยที่รอบนี้นิวคาสเซิลยื่นมาโดยที่นักเตะไม่ได้รู้สึกตัวมาก่อน ไม่ได้รู้เรื่องนี้มาก่อน อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีนัยยะอะไรนะคะ แต่ถามว่าพอเกมมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยทั้งลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเดินเกมพร้อมกัน มันไม่ใช่แค่เฉพาะการแย่งนักเตะค่ะ มันคือสิ่งที่ทดสอบความกล้าของสองสโมสรว่าอีกฝ่ายหนึ่งคุณกำลังไล่ล่าความสำเร็จ ถามว่าความเป็น Money Ball ยังมีเหมือนเดิมไหม มันคือ Money Ball เวอร์ชันอัปเกรดมากขึ้นนะคะ มีคนมาเม้นว่า ลิเวอร์พูลเป็น3ล้อถูกหวยหรือเปล่าแล้วยุก็ได้ตอบไปแล้วนะคะเพิ่มความเข้าใจไปว่าลิเวอร์พูลไม่ได้เป็น3ล้อถูกหวยค่ะ3ล้อถูกหวยคืออยู่ๆคุณมาโอ้คุณได้เงินก้อนโตลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะลิเวอร์พูลมาจากการก่อร่างสร้างตัวด้วยระบบโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินในการพัฒนาต่างๆก่อนหน้านั้นอันนี้เห็นด้วยกับอีกคอมเมนต์หนึ่งขอบคุณมากๆเลยนะคะอาจจะไม่ได้ให้เครดิตแต่ยุ้ยจำได้นะที่มาบอกว่าเพราะก่อนหน้านั้นลิเวอร์พูลใช้เงินไปกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการขยายสนามแอนฟิลด์รวมไปถึงการสร้าง AXA Training Center รวบรวมเหล่าบรรดานักเตะจากทุกๆชุดให้มาซ้อมและเป็น Inspiration ซึ่งกันและกัน การพัฒนาโครงสร้างหลังบ้าน การลงทุนกับระบบข้อมูลและ Training มันเลยทำให้วันนี้สิ่งที่ลิเวอร์พูลทำไปเมื่อ 10 ปีก่อนมันเริ่มผลิดอกออกผล เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลไม่ได้เป็น3ล้อถูกหวยค่ะแต่เรามาจากระบบระเบียบและการวางแผนเป็นอย่างดี นี่คือ stage ของ Moneyball 2.0 ที่ต้องการอัปเกรดตัวเองขึ้นไป ส่วน Newcastle United กำลังเจอความท้าทายสำคัญว่ายังเชื่อในโปรเจกต์ที่ประกาศเอาไว้หรือเปล่า แน่นอนถามว่าลิเวอร์พูลซื้อจริงไหม ซื้อจริงไม่เล่น ความจำเป็นเรื่องกองหน้านั้นเร่งด่วนจริงๆ นอกจากการที่เราเสียเดียโก้โจต้าไปมีการเปิดรับข้อเสนอจากดาร์วินนูนเยส คือนูนเยสเนี่ยยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจ เขาก็เปิดรับข้อเสนอที่ดีกว่า เขาก็พร้อมไปเหมือนกัน รวมถึงในรายของหลุยส์ดีอาร์ที่สื่อรายงานตรงกันว่าเขาพร้อมจะขอย้าย ซึ่งยุ้ยได้อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความจำเป็นค่ะลิเวอร์พูลก็มาเลยบึ้มมาเป็นของใหญ่ขอตัวจบที่พร้อมใช้ก็เลยมาลงกับอเล็กซานเดอร์อิซักรวมถึงอูโกเอกิติเก้ซึ่งเรื่องนี้ยูว่ายูน่าจะตามมาเป็นเดือนแล้วนะจากที่หลายๆคนถามมานี่คือผู้เล่นพรสวรรค์สูงในวัย 23 ปี เอกิติเก้กับอีซักยุทำไปแล้วอีซักในสูง 193 เซนติเมตรใช่ไหมคะทางอูโกเอกิติเก้สูง 191 เซนติเมตรเร็วแข็งแรงเล่นลูกกลางอากาศได้มี speed ball แบบกองหน้าร่วมสมัยฤดูกาลล่าสุดทำไป 22 ประตู 12 แอสซิสต์จาก 48 นัดให้กับอาร์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแต่มันยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าถ้าคุณมาพรีเมียร์ลีกอังกฤษคุณจะสามารถปรับตัวได้หรือไม่ เรื่องนี้คุณแอนดี้โจนส์ผู้สื่อข่าวสายลิเวอร์พูลของเดลิติกก็วิเคราะห์ว่าเขาคือกองหน้าที่จะช่วยให้ตัวรุกอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และฟลอเรนเวียสนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นในระบบของอาร์เนอร์เพราะฉะนั้นไม่ปั่นค่ะซื้อจริงและตั้งใจจะใช้จริงและราคา 120 ล้านปอนด์เนี่ยบึ้มไปเนี่ยนี่คือราคาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรที่จะซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักเลยนะคะและคู่ขนานไปอย่างเป็นทางการไปก๊อกก๊อกก๊อกถามอาร์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตยังไงจ๊ะเอกิติเก้เนี่ยยังไงแล้วก็ไปปั่นนิวคาสเซิลจะบอกว่าปั่นมันก็ไม่ใช่คำนั้นดีกว่าเนาะเอาเป็นว่าลิเวอร์พูลเองก็เหมือนกับเล่น mind game ละกันกับนิวคาสเซิลว่าสรุปจะขายอีซักไหมถ้าไม่ขายอีซักเนี่ยฉันก็จะไปเอาเอกิติเก้เหมือนกันนะทีนี้จุดยืนนิวคาสเซิลเป็นอย่างไร นิวคาสเซิลเนี่ยจุดยืนเขาชัดเจนมาตลอดนะ อย่าง CEO อย่างดาเรน อิลส์ที่บอกว่าจะขายอีซักมันเป็นเรื่องบ้าอีซัก is not for sale เรื่องนี้เรารู้กันมาตลอด โค้ชอย่างเอ็ดดี้ฮาวก็พูดไว้นะคะว่าไม่เคยคิดที่จะขายนะคะเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เพราะจริงๆอีซักนี่มีข่าวมาตลอดอยู่แล้ว และประธานสโมสรนะอย่างยาเซียอัลรูมายันก็ยืนยันชัดเจนว่าอีซักคือนักเตะคนโปรด และ The Athletic ก็รายงานว่า not for sale ถูกย้ำหลายรอบจากบอร์ดบริหารและมันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลอ่ะ Diaz is not for sale เหมือนกันแหละ ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ แต่เงินเนี่ยมันซื้อไม่ได้หรือเปล่าถ้ามันไม่มากพอ เพราะว่าอย่างในเคสลิเวอร์พูลเองเนี่ยเขาบอกกับบาเยิร์นมิวนิกเหมือนกันว่า จริงๆ สัก 100 ล้านละกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน ย้อนกลับมาที่เคสของนิวคาสเซิลค่ะ การที่ลิเวอร์พูลยื่นไป 120 ล้านปอนด์และความสนใจจากนักเตะมันเริ่มเป็นเครื่องหมายคำถาม นี่คือช่วงเวลาที่จะต้องถูกทดสอบแล้วค่ะ ไปดูหน่อย PSR เนี่ยเป็นอย่างไร โอเค คลิปที่แล้วยุบอกไปแล้วว่าสถานการณ์นิวคาสเซิลวันนี้ไม่ได้มีความจำเป็นต้องขายอเล็กซานเดอร์อีซัก แต่ในความหมายนี้ถ้าเรามาดูในรายละเอียดปลีกย่อยมันมีความแตกต่างจากลิเวอร์พูลค่ะลิเวอร์พูลเนี่ยใช้คำนี้ได้เลย ปลอดภัยมาก ๆ มีพื้นที่ใช้จ่ายสูง นี่คือผลพวงจากการที่ลิเวอร์พูลวางแผนมาเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาเป็น 10 ปี คือก็หมายความว่าไม่ได้มีแรงกดดันที่จะต้องขายนักเตะเพื่อการปรับบัญชีค่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่านี่ถ้าจะซื้อมาถมที่อย่างเดียว แล้วไม่ขายไม่ใช่ลิเวอร์พูลอยู่แล้วลิเวอร์พูลเราด้วยสไตล์ของเราเราต้องมีการปรับ มีคนเข้ามาก็ต้องมีคนออกเราทำแบบนี้เสมอมาค่ะ แล้วเราต้องเคลียร์ขาออกให้ก่อนให้ได้ด้วย ถ้าเราเคลียร์ขาออกได้แล้วมั่นใจแล้ว เราถึงจะเริ่มเดินเกมในการซื้อเข้ามานี่เป็นโดยปกติเดิมของเรา ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดคือไม่จำเป็นต้องขายอีซักใช่ แต่ถ้าคุณจะซื้อใครอันเนี้ยคุณต้องระวัง เพราะว่ามันเพิ่งอยู่ในสถานการณ์ที่คลี่คลาย แต่คุณยังต้องควบคุมการใช้จ่ายทุกอย่างอย่างรัดกุม คุณพ้นช่วงวิกฤตแล้วใช่ แต่มันยังไม่เหลือเฟือขนาดที่ลิเวอร์พูลมี เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลเดินเกมซื้อขายได้มากกว่านิวคาสเซิลนะคะ ส่วนนิวคาสเซิลเองเนี่ยต้องคิดรอบด้าน ถ้าคุณจะซื้ออูโกเอกิติเก้ทีนี้มันมีจุดตัดทางด้านการเงินดิวอีซักเรื่องนี้เนี่ยข้อมูลจากคุณคริสวอลที่เป็นผู้สื่อข่าวสายนิวคาสเซิลของ The Athletic ก็คือทวนนิดนึงละกัน PSR เนี่ยคุณขาดทุนได้ไม่เกิน 105 ล้านปอนด์ในรอบ 3 ปี ถ้าสมมุติขายอเล็กซานเดอร์อีซักไป อันนี้เอาราคาวันนี้ที่ลิเวอร์พูลยื่น 120 ล้านปอนด์กำไรทางบัญชีฟูฟ่องเลยค่ะ เหลือแบบเกือบเต็ม เพราะว่าเรื่องค่าตัวเก่าๆเนี่ยนะคะ มันก็ถูกครบรอบไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเพราะเริ่ม 1 กรกฎาคมรอบเนี่ยมันคือรอบใหม่ ถ้าขายอีซักได้กำไรปีนี้จะถูกปลดล็อกการใช้จ่าย และเปิดโอกาสให้สามารถซื้อแข้งใหม่หายใจได้โล่งและสะดวกกว่าเดิมขึ้นเยอะมากๆ คือถ้าทำดีลนี้คุณคริสวอลบอกว่านิวคาสเซิลจะสามารถเดินเกมซื้อเอกิติเก้ รวมถึงแข้งอีก 1-2 รายได้ทันที ถ้าความตั้งใจเดิมเนี่ยในการจะซื้อเอกิติเก้มาเล่นคู่กับอเล็กซานเดอร์อิซักแต่ถ้าเกิดดูจุดตัดทางการเงิน PSR แบบนี้เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจเหมือนกันนะคะมันไม่ได้แบบจะขายเพราะว่าอยากขายเนี่ยมันเป็นการเล่นกับสมดุลบัญชีเหมือนกันค่ะถ้าสมมุติว่าเอาแบบฟูๆเลยถ้านิวคาสเซิลอยากจะได้เอกิติเก้มาคู่กับอิซักเป็นไปได้ไหมคุณคริสวอลก็ให้อีกมุมหนึ่งว่ามันก็เป็นไปได้มันไม่ได้ขายอิซักแล้วเซ็นอีติเก้แทนมันก็มีเป็นไปได้ว่าจะมีนักเตะ2คนในทีมเดียวกันเหมือนกันเพราะอะไรถ้ามองในแง่แท็กติกเอกิติเก้เล่นหน้าคู่ได้วิ่งสลับตำแหน่งได้ตอบโจทย์ความยืดหยุ่นแท็กติกของเอ็ดดี้ฮาวเขาคือหมากใหม่ที่เพิ่มคุณภาพไม่ใช่เครื่องมือไปหักล้างกับอีซักแต่ทีนี้ไม่ใช่เครื่องมือไปหักล้างกับอีซักคำถามคือนักเตะต้องการอะไรถ้าเราย้อนกลับมานักเตะคุณอยากจะไปอยู่ในที่ที่เป็นตัวหลักไหมกับอีกที่หนึ่งถ้าคุณไปหน้าคู่นี่เราเห็นน้อยมากๆนะนึกง่ายๆเลยว่าเอานะวันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากระบบเดิมของนิวคาสเซิลเนี่ยมันน้อยมากเลยค่ะกับสถานการณ์ที่มันจะเป็นหน้าคู่ได้ถ้าเกิดมาเนี่ยโอกาสในการลงสนามเอกิติเก้จะมีมากน้อยแค่ไหนคุ้มค่าไหมกับความตั้งใจที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะไปทุ่มซื้อมาขณะที่มันก็มีมุมว่าที่นิวคาสเซิลไปยื่นเอกิติเก้เนี่ยเป็นการปั่นหรือเปล่าคำตอบคือเขาเป็นเป้าหมายมา 3 ปีแล้วค่ะ เขาเล็งจริงๆมา 3 ปีแล้ว นี่ย้อนกลับไปให้เลยนะ BBC Sky Sport บอกเลย มกรา 2022 นิวคาสเซิลขอยื่นซื้อจากแรงส์แต่นักเตะปฏิเสธเพราะทีมกำลังหนีตกชั้น เขาขอช่วยทีมก่อน อ่ะ นี่คือครั้งแรก ครั้งที่ 2 กลางปี 2022 ตลาดซื้อขายซัมเมอร์แรงส์ตอบรับดีลแล้วนะคะ นี่จาก ESPN นะ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าตัวเลขประมาณสัก 25 ล้านปอนด์แต่ปรากฏว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงมาปาดข้อเสนอยืมก่อนซื้อขาดในโค้งสุดท้ายและนักเตะเลือกเปเช่ค่ะความฝันบ้านเกิดฉันอยากไปพิสูจน์ตัวเองที่นั่นอย่างที่ยูเคยเล่าไปเอกิติเก้เคยไปอยู่ปารีสแซงต์แชร์กแมงจนกระทั่งตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันไม่มีที่ยืนจริงๆเพราะว่าตรงนั้นมันผู้เล่นการแข่งขันมันเข้มข้นมากๆและในดีลปี 2025 นี่คือดีลที่ตอกย้ำว่านิวคาสเซิลเอาจริงค่ะยื่นไปที่ 75 ถึง 80 ล้านยูโรและไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตปัดตกปฏิเสธบอกแล้วขั้นต่ำเขาอยากได้ 100 ล้านยูโรคุณคริสวอลให้มุมมองเอาไว้ว่าดีลนี้มันมีน้ำหนักมากกว่าตัวเงินค่ะเพราะถ้าเกิดว่านิวคาสเซิลยอมขายอีซักหลังพูดว่า not for sale มาทั้งปีมันอาจจะกลายเป็นสัญญาณให้สโมสรอื่นเนี่ยจ้องนักเตะหลักๆเพราะจริงๆมันมีนักเตะหลายคนเนื้อหอมมากๆจริงแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็บอกว่าอยากได้แอนโทนีกอร์ดอนเหมือนกันแต่ตัดภาพกลับมาที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดศรัทธาและโปรเจกต์ระยะยาวมันจะถูกสั่นคลอนหรือไม่อ่ะอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องตั้งคำถามกันนะคะซึ่งเดลิติกเขาได้ปิดท้ายว่าถ้าขายอีซักตอนนี้เนี่ยอาจจะเสีย perception ได้มากกว่าที่คิด timing ที่เหมาะที่สุดกับการขายอีซักควรจะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งในทางกลับกันถ้าเขายืนหยัดว่าอีซัก is not for sale จริงๆ เหมือนที่ยืนยันมาโดยตลอดมันจะตอกย้ำจุดยืนของสโมสรที่กล้ามีแนวทางที่ชัดเจนพร้อมที่จะอัพ ตัวเองไปอยู่ในโปรเจกต์ในระยะยาวเหมือนที่แฟนบอลนิวคาสเซิลได้คาดหวังเอาไว้ค่ะเพราะฉะนั้นยุ้ยปิดท้ายไว้แบบนี้แล้วกันค่ะว่า การตัดสินใจเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติกนะคะ แต่มันอาจจะกลายเป็นหนึ่งเครื่องยืนยันว่าใครที่จะกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อค่ะอุ้ยสนุกจังเลย หาเนี่ยปวดหัวมากเลย แต่ว่าพอมาเล่าให้ทุกคนฟังรู้สึกว่าศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนักจริงๆค่ะทุกคนว่าจะมีอะไรที่พอจะเป็นไปได้บ้างสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้บ้างคะ